คือบรรยากาศมันสำคัญมากเลยนะบรรยากาศมันจะช่วยทั้งทำให้คนเก่าของเราที่สมัครเข้ามาเนี่ยเข้าใจมากขึ้นแล้วก็จะมีโอกาสที่จะช่วยแนะนำคนใหม่ได้ถ้าหากว่าเราไปอยู่ในสถานที่ที่มันก่อให้เกิดผู้สนใจได้
สวัสดีพี่น้อง InFINITY ทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พบกับพวกเรา 4 คนอีกเช่นเคยนะคะ จากสัปดาห์ที่แล้วเนาะ เราได้เรียนรู้เทคนิคการจัดเวลาทำงานกับเรือทองกันไปแล้ว สัปดาห์นี้ EP ที่ 9 นั่นเองนะคะ นักย่างเนื้อสเต็ก ขายสเต็กเนื้อย่างนะคะ เราจะมาเรียนรู้เทคนิคการรวมทีมงานเพื่อสอนงาน หรือที่เราเรียกกันบ่อยๆว่าการอุปถัมภ์นั่นเอง ซึ่งเป็นยังไงคะพี่ป๊อต
นักย่างสเต็กขายสเต็กเนื้อย่างนี่จะเรียกอีกอย่างหนึ่งคือกองไฟที่ลุกโชนไง คือการรวมตัวกันอ่ะ
ค่ะ
ของทีมงานหรือคือมันจะมีพลังอ่ะเขาจะพูดถึงเกี่ยวกับพลังการรวมตัวกันอ่ะ อย่างในนี้อ่ะ เขาจะสมมุติอ่ะเปรียบเทียบให้เห็นคือสมัยที่เราเรียน มัธยมอะไรเนี้ยหรือประถมเนี่ยเราจะมีการ เข้าค่ายอ่ะเข้าค่ายลูกเสือ
อ่า
แล้วมันจะมีกิจกรรมหนึ่งอ่ะคือกิจกรรมรอบกองไฟอ่ะคือก็เปรียบอย่างนี้คือฟืนเนี่ยถ้ามีแค่ท่อนเดียวนะมันจะไม่สามารถจุดติดไฟได้อ่ะ
อ่าฮะ
ถึงจะจุดติดมันก็ดับ แต่ถ้าเมื่อใดนะมันมี กองฟืนเข้ามารวมอีกหนึ่งท่อนเนี่ยมันจะเริ่มเกิดเป็น เปลวไฟแต่ก็ยังแบบพอโดนลมอะไรเนี่ยมันก็จะอาจจะดับได้อะไรเงี้ยแต่มันก็จะมีพลังเพิ่มขึ้นไงแล้วก็ถ้ามีฟืน เข้ามาอีกอ่ะเหมือนเข้ามาอีกสักท่อนหนึ่งอ่ะเป็นสามท่อนให้เชื้อเพลิงนี่เผาที่รุนแรงอ่ะสว่าง แล้วถ้ามันมีเพิ่มไปอีก หนึ่งท่อนอ่ะเป็นสี่ท่อนเนี่ย มันจะ แบบติดไฟ โชติช่วงเลยอ่ะโดนลมโดนอะไรไม่ดับมันจะดับได้ก็ต่อเมื่อคือถอนกองฟืนออกอะทีละท่อนทีละท่อนมันจะดับ
อืม หมายถึงว่า เอาออกจากกันอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ถ้าแยกกันเมื่อไหร่นะ ไฟจะเริ่มดับแต่ถ้ามารวมกันอีกเมื่อไหร่มันก็จะลุกเหมือนกันแบบจะเปรียบว่าเหมือนกับคนเราเหมือนกันนะ นัดผู้มุ่งหวังเราอย่างเงี้ย มาพูดคุยอย่างเงี้ยบางทีเราอาจจะไปนัด
อืม
ตามร้านอาหารเนี้ย แต่พอเราไปถึงที่นั่นนะบรรยากาศที่นั่นนะถ้าเราแบบไปนั่งอยู่คนเดียวเงี้ยมันจะรู้สึกแบบหวงเนี่ยคือบรรยากาศในร้านนะมันจะพุ่งไปเลยนะ
รู้สึกเงาเงาหน่อย
พลังงานเราเหมือนว่าไม่รู้จะไปพูดคุยกับใครไงคือการรอเนี่ยแต่พลังงานในร้านนะเหมือนมันจะมีมากกว่าเราอ่ะ
เออเออเออ
มันก็จะหวงหวงเหวงเหวงคือแบบไงอ่ะเคยมีมันจะ
อืม
ความรู้สึกนี้เหมือนกันนะ
เออเออเออ
มันมีหรือเปล่าไม่รู้นะแบบเวลาอะไรเงี้ย
เหงาแหละถ้าเกิดว่าอยู่คนเดียวอ่ะ
ก็ไม่รู้จะพูดคุยกับใครมันจะเหงาเหงาหน่อยอ่ะแต่เมื่อใดนะผู้อุปถัมภ์เราหรือ
อืม เออ
upline เรามาเนี่ย
อืม
เราเห็นผู้อุปถัมภ์เราก็จะแบบรู้สึกแบบ
ชื่นใจ
ชื้นอา
ชื่นใจมีแบบมั่นใจขึ้นนะว่า up มาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ยิ่งเราใหม่ๆนะโอ้ up มาแล้วอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีแบบฮึกเหิมเกิดพลังงาน
เออ อืมอืม
ขึ้นจริงๆนะเกิดขึ้นจริงๆแบบฮึกเหิมเลย
ใช่ใช่ใช่
มีทีมงานเราเข้ามาอีกคือเหมือน ท่อนฟืนท่อนที่สามนะมันก็จะเพิ่มพลังเข้าไปอีก
อืม
นะ
อืมอืม
ก็จะพูดคุยกันในเรื่องราวของเรานี่แหละในธุรกิจเราเนี่ยแล้วก็พอมีเมื่อเป็นสี่คนเมื่อไหร่นะเรามารวมตัวกันอ่ะมันก็จะแบบ กองไฟเป็นลุกทั่วๆก็เปรียบเหมือนกับ เนื้อย่างสเต็กนี่คือการพูดคุยเรื่องราวธุรกิจของเรานี่แหละในเรื่องราวเนี้ย
ก็คือเขาจะเปรียบเราเป็นนักย่างสเต็กเหรอ
ใช่เป็นนักย่างสเต็กอ่ะ
อืม
แล้วก็นักย่างสเต็กอ่ะเขาจะขายเฉพาะสเต็กอย่างเดียวนะ คือก็เหมือนกับเราจะพูดคุยเฉพาะธุรกิจ เรื่องการเมืองหรือเรื่องที่แบบ ปัญหาโลกแตกเราจะไม่คุยไงคราวนี้มันก็จะสนุกแล้วคุณมา
อืมอืมอืม อื
คุยในสิ่งที่
ม
ทำให้แบบอะไรอะผู้มุ่งหวังของเราอะ ได้รับฟังอะ แล้วเรื่องราวมันจะ
อืมอืมอืม ได้เข้าใจมากขึ้นว่างั้นเถอะ
ได้เข้าใจอะไรเงี้ย
อืม
เป็นการพูดคุยในธุรกิจในแง่ดีๆอะที่เรามี
อืม
อะธุรกิจของเรา
อืมอืมก็คือเนี่ยคุยในเรื่องของ 10 NAPKINs นั่นแหละ
ใช่ใช่
คุยให้เข้าใจเพราะว่าถ้าเกิดว่าพวกเราเปรียบเสมือนนักย่างเนื้อสเต็ก แล้วก็ขายสเต็กเนื้อย่างเนี่ยไอ้สเต็กเนื้อย่างก็คือเรื่องราวที่จาก 10 NAPKINs หรือว่าธุรกิจเนี่ยเราก็มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกัน ก็เหมือนกับเรามาสุมไฟให้กับมัน
อือฮึ
สุมไฟให้กับเนื้อหาเหล่านั้นคือจะได้ มีพลังงานแล้วก็คือมันสนุกสนานขึ้น มันช่วยได้หลายๆอย่างเลยนะในเรื่องของสภาวะจิตใจเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยนะฮะถ้าหากว่าเราจะพูดถึงการรวมคนในธุรกิจเครือข่ายของเรานะฮะ ซึ่งตรงนี้ จะสื่อให้เห็นถึงการทำงานเป็นทีม ถ้าเกิดว่าเราไป นัดคนใหม่สักคนหนึ่งแล้วถ้าหากว่า สมาชิกใหม่ของเราเนี่ยเพิ่งจะสมัครเข้ามาก็ไม่ต่างอะไรกับฟืนที่ยังไม่ติดไฟอะไรจุดสำคัญเลยก็คือเราอย่าให้คนใหม่ที่เพิ่งสมัครเข้ามาไปเจอกับผู้มุ่งหวังโดยตรงเด็ดขาด เพราะคนใหม่ของเราเนี่ยเขาอาจจะยังไม่ได้เข้าใจ 100% เรื่องของกำลังใจอย่างที่บอยบอกว่าคนเดียวอ่ะ แค่คนเดียวยังไม่ได้มีพลังอะไรมากมายเลยแล้วถ้าหากว่าเขาไปเจอกับผู้มุ่งหวังซึ่งผู้มุ่งหวังเปรียบเสมือนฟืนเปียกน้ำอ่ะ โอ้โห ซวยเลยนะคำว่าฟืนเปียกน้ำในนี้หมายถึงว่าอาจจะเป็นผู้มุ่งหวังที่เคยล้มเหลวในธุรกิจเครือข่ายมาก่อน อาจจะยังไม่ได้เปิดใจหรือคิดลบพอสมควรนะครับแล้วก็ยังมีปัญหาอีกเยอะแยะมากมายที่ถ้าหากว่าเราปล่อยให้คนใหม่ของเราเนี่ยไปเจอกับผู้มุ่งหวังคนนี้โดยตรงอ่ะ โอกาสที่ฟืนเปียกน้ำเนี่ยจะทำให้ฟืนของคนใหม่เนี่ยเปียกน้ำตามไปด้วย คือถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยคนใหม่ของเราก็มีโอกาสที่จะล้มเลิกจากธุรกิจนี้ไปก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือต้องระวังนะก็เรียกว่าอย่าปล่อยไปคนเดียวและถ้าหากว่าบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยฉันเป็นท่อนฟืนที่ไฟลุกโชติช่วงอยู่แล้ว อ่ะก็มีที่แบบมั่นใจว่าฉันไฟเต็มร้อยแต่อย่าลืมว่าฟืนเปียกน้ำก็คือฟืนเปียกน้ำครับคือส่วนตัวเนี่ยถ้าหากว่าฉันมีไฟโอเคเข้าใจได้อาจจะไปเจอท่อนที่หนึ่งอาจจะเอาอยู่แต่ถ้าเกิดไปเจอคนที่สองคนที่สามล่ะ เฮ้ยบางทีมันเริ่มซึมซับนะ ฟืนเริ่มเปียก นะครับคนที่สี่คนที่ห้าทำไปทำมาปุ๊บจากฟืนที่เป็นไฟลุกช่วงนี่ไฟดับละพอไฟดับแล้วก็เริ่มเปียกละ เริ่มสงสัยแล้วใช่หรือเปล่าวะทำได้หรือเปล่าวะ ปัญหาเยอะจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันคนละส่วนกับคนใหม่ที่ไม่รู้อะไรเลยแล้วไปเจอโอเคอันนี้เข้าใจได้แต่ถ้าว่าคนที่มั่นใจในศักยภาพของตัวเองโอเคความมั่นใจเป็นเรื่องที่ดีแต่เราก็ยังคงเชื่อมั่นในการทำงานเป็นทีมน่าจะดีกว่าเพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยมีพลังงานมากกว่านะครับเอาง่ายๆเลยเราไปคนเดียวนะฮะ แล้วพอเราที่ปรึกษาเราไปเนี่ยช่วยเพิ่มพลังงานไง เราอาจจะนัดที่ไหนก็ได้นัดคุยงานนัดคุยกันที่ร้านอาหารนัดคุยกันที่สาขาก็ได้นะครับถ้านัดคุยกันที่สาขาเนี่ยเราจะเน้นไปที่การเทรนคนใหม่ซะมากกว่า เพราะพอเขาเข้ามาแล้วโอเคถ้าหากว่าเขาแบบเป็นฟืนที่เปียกน้ำหรือว่าคนใหม่ที่ฟืนยังไม่ได้ติดไฟอะไร แต่ถ้าหากว่าเรารวมกลุ่มคนที่เข้าใจธุรกิจเหมือนกันที่คุยภาษาเดียวกันก็เปรียบเสมือนการสุมฟืนเข้าไปอะครับ แล้วให้คนใหม่อยู่ในกลุ่มเราอะ ไม่นานครับฟืนท่อนนั้นนะครับจะติดไฟเหมือนกับพวกเรา และจะทำให้บรรยากาศในการพูดคุยเนี่ยสนุกสนานมากเลยซึ่งลักษณะนี้มันคือการทำงานเป็นทีมที่นอกจากว่าในการเทรนงานแล้วอะครับ ยังจะทำให้คนใหม่ไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยเขาคุยกับฉันคนเดียวโดยตรง เป็นการคุยในวงสนทนาที่โอ้โหบรรยากาศคุกรุ่นไปด้วยพลังงานไปด้วยความร้อนแรงของเนื้อหา นะครับพอคนใหม่รู้สึกสนุกปุ๊บเนี่ยเขาก็จะพยายามที่จะเข้าใจเนื้อหาที่เราคุย นะครับซึ่งตรงนี้ถ้าหากว่าเราตั้งใจจะไปคุยกับคนใหม่แล้วเราโฟกัสที่คนใหม่โดยตรงเลยเนี่ย คือมันเหมือนรู้สึกถูกกดดันมากเกินไปแต่ถ้าหากว่าเราคุยกันเป็นกลุ่มเนี่ยเฮ้ยมันสนุกนะ
ใช่ แล้วมันก็ไม่เหนื่อยด้วยนะพี่น้อย
เออ
ซึ่งการทำงานเป็นทีมผิงว่าดีนะ สมมุติว่าเราอาจจะไปกับ upline เงี้ย upline เขาก็มีหลักสูตรหรือเขามีเทคนิคอะไร เขาก็ทำให้เราดูด้วยไง หรืออนาคตเราอาจจะไม่ได้ไปกับ up ละ เราอาจจะเริ่มมีทีมงานใช่ไหม
อืม
เราก็สอนไง
อืม
เราได้เทคนิคจาก
ใช่
upline เรามาใช่ไหม
อืม
เราก็เอาเทคนิคเหล่านี้สอนและทำงานเป็นทีมอะยังไงมันก็สนุก
อืม ใช่ใช่ใช่
สนุกกว่าทำงานคนเดียวแน่นอน มันและธุรกิจเนี้ยมันไม่ควรนะที่จะไปทำงานคนเดียวค่ะ
อืม
มันไม่ควรเพราะถ้าเราฟังกันมาตั้งแต่
เออ
EP แรกจนมาถึง
ครับ
EP นี้เรารู้กันอยู่แล้วนะว่าการจะสำเร็จในธุรกิจนี้เราจะต้องอุปถัมภ์คน
ใช่
ถ้าเราจะไปอะไรนะเก่งคนเดียวทำคนเดียวอย่างเงี้ยเราก็เหนื่อยคนเดียวสิมันก็ไม่สามารถที่จะสร้างธุรกิจเนี้ยแบบมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนได้เลยแพ้สีไม่ต้องถามถึงถ้าเราทำคนเดียวนะเหนื่อยไปจนตาย
ใช่ อืม ใช่ ใช่ใช่
ทำเป็นทีมนั่นแหละสนุกกว่าดีกว่า
อืม เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยบรรยากาศตรงนี้มันสำคัญมากๆทั้งในเรื่องของการรับความรู้ทั้งในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึก นะครับเพราะว่าคือธุรกิจเครือข่ายของเราอ่ะมันสัมผัสกับอารมณ์ความรู้สึกของผู้คนไงคือเราไม่รู้หรอกว่าคนใหม่ที่เขาเข้ามาปุ๊บเนี่ย เวลาเขาออกไปทำงานภาคสนามหรืออาจจะเผลอไปคุยกับใครก็ตามแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ย พอเอ้ยมันใช่หรือเปล่าวะ และพอไปเจอบ่อยๆเนี่ยโอกาสที่อารมณ์ความรู้สึกของเราค่อยๆจะลดลงลดลงลดลงแต่การที่มาเจอกันแบบนี้มันเหมือนเป็นการเติมเชื้อไฟให้กันด้วยนะ เพราะฉะนั้นนะฮะคือถ้าหากว่าเราห่างบรรยากาศเมื่อไหร่โอกาสที่กำลังใจของเราอารมณ์ความรู้สึกของเราจะลดน้อยถอยลงไป เยอะพอสมควรเพราะธุรกิจเราขับเคลื่อนด้วยอารมณ์ไงฉะนั้นเนี่ยจะต้องรักษาอารมณ์โดยการใช้บรรยากาศนะครับให้เป็นประโยชน์นะฮะซึ่งอันเนี้ยจะเป็นบรรยากาศแบบออฟไลน์ ที่เราได้มาเจอกันนั่งพูดคุยกันซึ่งโอเคทุกวันนี้มันอาจจะไม่สามารถทำแบบนั้นได้ 100% แต่เราสามารถที่จะประยุกต์ใช้ได้ให้เรายึดหลักสำคัญคือเราต้องการบรรยากาศในการพูดคุยแลกเปลี่ยนเรื่องราวกัน นะฮะแลกเปลี่ยนเรื่องราวของ 10 NAPKINs นะครับแชร์ในเรื่องของการตลาดเครือข่ายคืออะไรนะฮะพลังทวีคูณเป็นยังไง นะครับการอุปถัมภ์อะไรพวกนี้ครับให้มันอยู่ใน scope เนี้ยเราก็อาจจะประยุกต์ใช้ถ้าหากว่าทำแบบออนไลน์นะเราอยู่กันคนละที่ เราก็สามารถที่จะสร้างกลุ่มไลน์ขึ้นมาแล้วก็ดึงที่ปรึกษาดึง upline ไปอยู่ในกลุ่มก่อน ถ้าหากว่ามีคนใหม่เข้ามาหรือว่ามีผู้สนใจเนี่ยเราก็ดึงเขาเข้าตามมาอีกทีนึง แล้วเราก็มาสร้างบรรยากาศในการพูดคุยกันในกลุ่มไลน์เนี่ยให้มันดูน่าสนใจให้มันดูตื่นเต้นถ้าคนใหม่ของเรารู้สึกสนุกหรือผู้หวังรู้สึกสนุกเนี่ยโอกาสที่เขาจะมาเป็นพวกเราก็สูงมากเพราะฉะนั้นนะครับให้เข้าใจหลักการทำงานเป็นทีมว่ามันช่วยให้เราทั้งในเรื่องของบรรยากาศต่างๆอารมณ์ความรู้สึกนะครับแล้วก็เนื้องานเนี่ยเป็นอย่างดีนะฮะอย่าคิดว่าเราเก่งคนเดียว ทำงานเป็นทีมนั้นดีกว่าแต่ถ้าหากว่าทำแบบออฟไลน์เนี่ยมันจะได้ในเรื่องของผลพลอยได้ด้วยนะ
ยังไงคะ
คือต้องบอกว่าเวลาเราไปคุยสมมติว่าไปนัดเจอกับร้านอาหารเราต้องการที่จะนัดคนใหม่เลยยังไม่ได้สมัครธุรกิจ นะไปนัดเจอที่ร้านอาหารปุ๊บเนี่ยโดยธรรมชาติของ คือเราก็จะไปคุยธุรกิจของเราได้แหละไปคุย 10 napkin แต่เผอิญเนี่ยมีคนสนใจที่เขานั่งอยู่รอบๆใช่ไหมพี่ออนคือแบบเราไปนั่งคุยในร้านอาหารอย่างเงี้ย
ก็คือต้องบอกว่าสถานที่มีความสำคัญมากเนาะในการที่เราจะนัดคุยงานกัน
อืม
อ่ะในแง่คนเก่า เราอาจจะไปนัดที่สำนักงานใหญ่เนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลกอ่ะอาจจะไปนัดที่สำนักงานใหญ่ได้แต่ถ้าในแง่ของคนใหม่อ่ะในช่วงแรกเราอาจจะไปนัดตามร้านอาหารก่อน
อืม
หรือตามร้านกาแฟก็ได้อ่ะเป็นร้านกาแฟก็ได้เนี่ยไปนัดไปนัด
อืม อืมอืม
อืม
ซึ่งช่วงเวลาก็ต้องบอกว่าเป็นสิ่งสำคัญด้วยในการไปนัดและสถานที่สำคัญแล้วเนาะนัดที่ร้านกาแฟนัดที่ร้านอาหาร
อืม
ต้องบอกว่าช่วงเวลา ที่เราคิดว่ามันน่าสนใจก็คือช่วงเวลาที่คนไม่มากไปแล้วก็ไม่น้อยเกินไปคือไม่ใช่คือมากจนแบบว่าเราไม่มีสมาธิในการพูดคุยกันอย่างนี้ก็ไม่ไหว
อืม คุยไม่รู้เรื่องแล้ว
แต่ถ้าน้อยไปนี่มันก็ดูหวงเวงนะบรรยากาศแบบยังไงเนี่ย
อืมอืม
คือหายใจก็ได้ยินแล้วมันก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นช่วงเวลาที่เหมาะสมเนอะถ้าในหนังสือนี้เขาแนะนำช่วงเวลาประมาณ10โมงทำไมถึงต้องเป็น10โมงเพราะว่าต้องบอกช่วง10โมงเนี่ยเป็นช่วงที่
เออ อืม
ถ้า8โมงถึง9โมงคือแบบว่าถ้าคนทำงานออฟฟิศอะก็โอ้โหเข้าออกซื้อข้าวซื้อของซื้อกระโปรงกาแฟกันแล้วแต่ถ้าหลังจากนั้นอะเขาจะเริ่มเข้าไปทำงานและเข้าตึกกันหมดแล้วเพราะฉะนั้นช่วง10โมงเนี่ยเป็นช่วงที่กำลังดี
อืม
หรือไม่ถ้าเกิดนัดช่วงบ่ายก็อย่าให้ติดเที่ยงคือถ้าติดเที่ยงเนี่ยโอ้โห พักกันเนาะแต่ละคนก็มาจากโน่นจากนี่จากนั่นก็เต็มไปหมดเพราะฉะนั้นก็ให้สักบ่ายสองเป็นเวลาที่เหมาะ10โมงหรือบ่ายสองอย่างเงี้ยเนาะเราก็นัดไปนัดคนใหม่ไป
อืม
แล้วพอเราไปคุยกันที่ตรงนั้นน่ะในเมื่อบรรยากาศมันได้แล้วช่วงเวลามันได้แล้วคนก็ประมาณไม่มากแล้วเมื่อเราคุยกันเหมือนที่คุณน้อยแล้วก็พี่ป๊อตบอกเราก็จะคุยกันแต่เรื่องบอกแล้วว่าเรามาย่างสเต็กใช่ไหมขายสเต็กเนื้อย่างเพราะฉะนั้นเรื่องราวก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ10
อืม ย่างสเต็ก
NAPKINs นี่แหละเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับระบบสุวรรณเวลาอิสระเนี่ยและเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอาจจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับโปรแกรมธุรกิจต่างๆเรื่องราวในเกี่ยวกับธุรกิจหมดเลยคือเราจะไม่พูดนอกเรื่องที่แบบเฉยๆไปพูดเรื่องการเมืองพูดเรื่องความเชื่อพูดเรื่องศาสนาอะไรเงี้ยซึ่งมันจะพูดกันไม่นานแล้วเดี๋ยวมันจะแตกคอกัน
อืม อืม อืมอืม เออ
<laughs> แล้วมันก็จะแยกย้ายในที่สุด เพราะฉะนั้นเราจะพูดเรื่องธุรกิจแล้วในเมื่อ ท่อนปืนแต่ละท่อนน่ะมาเจอกันน่ะแล้วคิดดูมันจะเกิดอะไรขึ้นคือมันก็จะสนุกมากในการพูดธุรกิจ
ใช่
ทีนี้คนที่อยู่ในร้านอาหารเนี่ย
เออ
มันต้องมีบ้างที่เขาก็จะได้ยินเสียงพวกเราที่พวกเรากำลังพูดอยู่ และบังเอิญถ้าสมมุติว่าคนคนนั้นที่เขาได้ยินแล้วเขาสนใจอ่ะเขาจะรู้สึกว่ารู้สึกเอ๊ะในใจว่าทำอะไรกัน
อืม เออเออเออ
บุคคลเหล่านี้เขาอาจจะแบบนั่งแบบหูฟังนะหูฟังนะอาจจะจิบกาแฟไปแต่หูฟัง
เออเออ เออ
เนี้ยทำอะไรวะอะไรเงี้ย จนกระทั่งเราพูดจนจบแล้วเขา
อืม
อันนี้เป็นเทคนิคนะพูดจบแล้วอาจจะต้องแยกย้ายกันแล้วเริ่มจะแยกย้ายแล้วอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าเป็นเทคนิคของพี่ก็คือเก็บของให้ช้าที่สุด เก็บนะมีโน้ตบุ๊กก็ค่อยๆเก็บโน้ตบุ๊กมีหนังสือค่อยๆเก็บหนังสือค่อยๆม้วนสายชาร์จโทรศัพท์ทำไปเพื่อนไปหมดแล้วเพราะอะไรเพราะว่าในบางครั้งอ่ะคนที่เขากำลังสนใจอ่ะในช่วงที่เราอยู่กันเต็มเลยอ่ะเขาอาจจะไม่กล้าเข้ามา
เออ <chuckles> อืม อืม ใช่ๆๆ
ไม่กล้าเข้ามาพูดคุยกับเราแต่เมื่อเราอยู่คนเดียวโดยธรรมชาติของคนอาจจะเข้ามาทักทายเข้ามาสอบถามว่าเมื่อกี้คุยกันมันดูน่าสนใจดีนะทำอะไรหรอ
อืม อืม เออๆๆๆๆ
เข้าทางไหมก็เริ่มเข้าทางของเราและเราก็สามารถที่จะโยงเข้าไปสู่ธุรกิจของเราได้
เออ อืม
นี่ก็คือผลพลอยได้คุณน้อย
อืมถือว่าน่าสนใจนะก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งซึ่งต้องบอกว่าเราเองเนี่ยก็เคยมีประสบการณ์แบบนี้เหมือนกัน
ใช่
คือต้องบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเราก็ คือไม่ได้คิดว่าจะไปสปอนเซอร์เจ้าของร้านเราก็ไปคุยงานนี่แหละเรา
ใช่ใช่
นัดกันที่ร้านกาแฟเนาะ
ร้านกาแฟใช่หาสถานที่แค่คุยงานจริงๆเลยตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรเออ
อืม ใช่ เออนะแล้วเราก็คุยกันได้อย่างแบบเขาเรียกว่ามีอรรถรสอะคุยในเรื่องของแผนงานการสร้างรายได้จับคู่วางโครงสร้างโอ้โฮ
อ๋อใช่
แล้วด้วยสถานที่เนี่ยมันทำให้ คือมันไม่ได้กว้างมาก
ใช่
คือประมาณสัก1คูหาเนี่ยเราก็จะมีโต๊ะให้เราได้นั่งคุยกันแค่คนเดินผ่านไปผ่านมาได้
ใช่ อืมอืม
อีกนิดหน่อยนะฮะแล้วเจ้าของร้านเนี่ยเขาก็อยู่ที่เคาน์เตอร์ไง ก็เขาก็คงได้ยินอะที่เราคุยกันอะว่าเฮ้ยคุยอะไรกัน
อ่า ใช่ใช่เพราะแหมแต่ละคนที่มาคุยนี้ต้องบอกว่าเป็นท่อนฟืนที่
เออ เออ
ไฟลุกโชนอ่ะ
เออๆๆๆนั่นล่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราคุยกันได้บรรยากาศอะ
เออ เขาก็เลยให้ความสนใจเนาะเออ
ก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าสนใจ เออพอเขาสนใจปุ๊บเขาก็จะเข้ามาคุยกับเราแล้วซึ่งตอนนั้นเนี่ย คือเราก็ไม่ได้ไปเยอะด้วยนะคือช่วงจังหวะที่เราคุยกันเสร็จแล้วเหมือนเรากำลังเตรียมตัวจะกลับแล้วอะไรแล้วเขาก็จึงจะเข้ามาเนาะ
ใช่ใช่เออมันก็เป็นช่วงนี้จริงๆนะเออถ้านึกย้อนไปเป็นช่วงเรากำลังจะเก็บของด้วยเก็บของกำลังจะกลับแล้วแล้วพี่เขาก็เข้ามาสอบถามว่าเออเหมือนเขาฟังอยู่แล้วอะเริ่มสนใจแล้วช่วยอธิบายเขานิดนึงได้ไหมอะไรเงี้ยเออ
เออ เออๆๆๆ ใช่ อืม อืมๆ อืม อืม เนี่ย
ในที่สุดก็
ก็เลยว่าเฮ้ยมันน่าสนใจนะคือบรรยากาศมันสำคัญมากเลยนะบรรยากาศมันจะช่วยทั้งทำให้คนเก่าของเราที่สมัครเข้ามาเนี่ยเข้าใจมากขึ้นแล้วก็จะมีโอกาสที่จะช่วยแนะนำคนใหม่ได้ถ้าหากว่าเราไปอยู่ในสถานที่ที่มันก่อให้เกิดผู้สนใจได้
ใช่ ใช่ใช่ใช่
อืมไม่ว่าเป็นร้านอาหารหรือร้านกาแฟก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเราก็คุยกันนะครับโดยหลักๆของเนื้อหาบทนี้คือให้เราเห็นความสำคัญของการทำงานเป็นทีม
ใช่ค่ะ
อืม ให้อยู่ในบรรยากาศเถอะแล้วก็มาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันนะครับให้อยู่ในสโคปเนี่ยเพราะเทคโนโลยีมันสำคัญเราพยายามที่จะย้ำเน้นย้ำอะฮะเพราะฉะนั้นเราก็มาแลกเปลี่ยนกันนะครับแล้วเมื่อเราคุยกันจบแล้วอะช่วงท้ายก็สำคัญไม่น้อยเลยนะ
เขาเรียกว่า
<chuckles>
ช่วงทิ้งท้ายนะ
เออ
ช่วงทิ้งท้ายต้องบอกว่าเพราะว่าธรรมชาติของคนแล้ว คนเราแล้วเนาะเมื่อรู้จักหรือเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเนี่ยเขายังจำได้ไม่หมดหรอกค่ะ เขาก็จะจำได้ในช่วงแบบช่วงท้ายนั่นแหละเราลองนึกดูสิว่าตอนที่เราเข้ามาทำธุรกิจอ่ะเขาบรรยายแผนมานักก่อนนักตั้งแต่เริ่มต้น
อืมๆๆ ใช่ อืม
เราจำไม่ได้หรอกแต่เราจำได้ว่า
อืม
สายหนึ่งขวานหนึ่งรับ 1,000 อ่ะ
เออใช่
คือเราจะจำได้อยู่ประมาณอย่างนั้นเพราะฉะนั้น
อืม
ประโยคทิ้งท้ายเป็นสิ่งสำคัญมากๆค่ะคุณน้อย
อืม
ว่าควรจะทิ้งท้ายแบบไหนที่ทำให้เขาจดจำและเขาสามารถที่จะแบบรู้สึกเอ๊ะในใจแล้วก็มาสานต่อกับเราได้เงี้ย
ใช่ครับใช่ อืมอืมเพราะฉะนั้นเนี่ยลงท้ายต้องสวยต้องเขาเรียกว่าต้องจบสวย
ต้องบอกว่า ใช่ ต้องจบสวยใช่
<chuckles> เออ
สมมติเอาแบบจบไม่สวยก่อน
จบไม่สวยก่อนนะ
จบไม่สวยสมมุติว่าโอ้ยเขาเข้าใจแล้ว
เออเออ
เฮ้ยไฟลุกโชนอยู่ในใจแล้วมีความหวังอยู่ลึกๆว่าเฮ้ย
เออ
ใช่นะมันใช่แล้ว
อืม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 
เราก็ พูดจบว่าจะแยกย้ายใช่ไหม
กำลังจะแยกย้ายกลับบ้านละ
ก็เรารู้อะนะว่างานนี้มันก็ยากสำหรับคุณอะนะ
เออ
<laughs> ขอให้คุณมีความ
<chuckles> โอ้ยากเลยเหรอ
มันก็อาจจะยากสำหรับคุณหน่อยอะนะงานนี้มันก็ยากแหละมันถือว่ายากแหละเดี๋ยวเรามาเดี๋ยวเรามาเจอกัน คนนั้นคือความหวังอะคือเขาเรียกว่าเฮ้ยลุกโชนอยู่ในใจนี่ไฟดับวูบนะเอ้ายากเหรอ
เออ เออ
ถ้ายากกลับไปทำงานประจำก่อนดีกว่าไหมกลับไปทำงาน9
ใช่ใช่
โมงของเราเลิก5 โมงเย็นตอกบัตรเข้าตอกบัตรออกแล้วได้เงิน ได้รายได้
อืม
ไม่ต้องมาทำงานที่มันยากกว่านั้นไหม
เออ เออ <chuckles>
เขาก็จะรู้สึกอย่างนั้น
แล้วเราก็ อาจจะไม่ได้เจอเขาอีกเลยก็ได้นะ
ใช่ใช่เขาก็ไม่มาแล้ว
<chuckles>
ก็ในเมื่อมันยากอ่ะในเมื่อมันยากอ่ะฉันก็กลับไปทำงานของฉันดีกว่า
เออ เออ ไม่เห็นจะต้องดิ้นรนอะไรเลยถ้าเกิดมันยากขนาดนั้น
ใช่
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไปปลูกฝังเขาแบบนั้นเขาก็จะคิดอย่างนั้นเพราะว่าเขายังไม่รู้อะไรมากไงอยู่ที่เราอะว่าจะจบแบบไหน
ใช่ ใช่ใช่
ถ้าเกิดจบแบบนั้นคือก็คือจบเหมือนกันจบเลย
จบไปเลย
นะ จบไปเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะจบทิ้งท้ายต้องขอให้จบสวยๆจบให้มีความหวังครับจบโดยจุดประกายความหวังให้กับผู้สนใจของเราให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้และเขาก็ทำได้
ใช่
อืมนะครับเพราะฉะนั้นต้องจบยังไงนะพี่ออน
ทีนี้ถ้าเกิดจบสวยๆทีนี้ถ้าจบสวยๆก็คือสมมุติว่าผู้มุ่งหวังของเราคนนั้นคุยแล้ว
อ่าจบสวยๆอืม
เรารู้แล้วเพราะเราคุยเรารู้หมดแล้วเนาะเช็คฟอร์มแล้วเขาสมมติเขาเป็นคุณหมอ
อืม อืม อืม
เรารู้อยู่แล้วเนี่ยคุณหมอทำงานหนักอยู่แล้ว
อืม
เราก็ก่อนจะจบเราก็อาจจะพูดเป็นการเขาเรียกว่าเยินยอเขานิดนึงในแง่ของอาชีพการงานของเขาก็อาจจะพูดว่า
อ่า
โหพี่ เรียนจบหมอเนี่ยต้องบอกว่าใช้เวลามากกว่าคนอื่นหลายปีเลยนะแสดงว่าพี่ต้องมีความขยันและอดทนมากๆเลยเพราะว่าเป็นหมอนี่ต้องเรียนกี่ปีนะพี่
อืม เออเออเออ อืม
7-8 ปีเลยใช่ไหม
อื้อหืออืมอืม
คุณฟังหัวใจพองโต
เออภูมิใจละ
รู้สึกว่าพี่ได้รับ ความชื่นชมแล้วโหพอจบหมอแล้วเนี่ยต้องบอกว่าพี่เข้ามาทำในอาชีพหมอเนี่ยเสียสละอย่างมากเลยยิ่งช่วงนี้นะพี่สถานการณ์โควิด
<chuckles> อืม อืม
พี่เนี่ยเป็นต้องเรียกว่าแนวหน้าเลยโหผมโคตรภูมิใจกับอาชีพพี่เลยโหพองแล้วพองอีก
อืม เออเออเออ
จะลอยจากเก้าอี้แล้ว
เออเออ
แล้วก็จำไปเลยว่า แต่พี่รู้ไหมว่างานเนี้ยงานที่พี่กำลังทำเนี่ยมันไม่ได้ยากเท่ากับงานที่พี่ทำเลยงานที่พี่ทำมันยากมากกว่าเยอะเลย
อืม อืม
งานเนี้ยพี่แค่เข้ามาเรียนรู้ไม่เท่าไหร่เอง
อืม
ผมเชื่อหรือว่าดิฉันเชื่อหนูเชื่อว่า
อา
พี่จะทำได้ไม่แพ้งานที่พี่ทำอยู่เลยโอ้โหเขาจะรู้สึกว่า
เออ เฮ้ย
เฮ้ย ความหวังเริ่มมา
เออว่ะ เออ
ได้
เป็นไปได้เป็นไปได้เป็นไปได้
เป็นไปได้เราต้องทำได้ดิถ้าอย่างนั้น
อืม
ก็ประมาณนี้เขาก็จะรู้สึกว่า
เออ
เดี๋ยวครั้งต่อไปต้องมานัดเจอแล้วว่ารายละเอียดมันเป็นประมาณไหนเหรออะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ นี่ไง
ก็จะเป็นประมาณนี้จบแบบสวยจบทิ้งท้ายแบบสวย
ใช่ นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องราวของบทนี้เนี่ยก็ลักษณะของการทำงานอันเนี้ยมันเป็นคุณสมบัติของเรือทองอย่างหนึ่งที่อาจจะย้อนไปนิดหนึ่งนะคือจะต้องทำงานร่วมกับ upline แล้วก็ EP ที่แล้วบอกว่าเฮ้ยเราจะต้องใช้เวลา 100% เนี่ยในการสปอนเซอร์คนใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้บรรยากาศตรงเนี้ยครับ ที่เราทำงานร่วมกับ upline นะฮะนอกจากจะทำให้เราเข้าใจเนื้อหาแล้วมีพลังแล้วเนี่ยเรายังมีโอกาสได้เจอผู้มุ่งหวังใหม่ๆด้วยเพราะฉะนั้นครับใช้บรรยากาศการทำงานเป็นทีมให้เป็นประโยชน์ครับ แล้วเราเนี่ยก็จะสามารถเข้าใจธุรกิจการตลาดเครือข่ายได้ง่ายยิ่งขึ้นมีกำลังใจมีไฟลุกโชนอย่างต่อเนื่องและจะมีโอกาสได้เจอกับผู้มุ่งหวังใหม่ๆอยู่อย่างสม่ำเสมอนะครับผมเชื่อว่าวิธีการนี้เนี่ยเราสามารถประยุกต์ใช้ได้ทั้งออนไลน์และออฟไลน์อย่างแน่นอน
ค่ะก็ถือว่าสัปดาห์นี้ได้ความรู้ไปประยุกต์ใช้กันแบบเต็มๆเลยเนาะ
อืม
ดังนั้นสัปดาห์หน้าโปรดติดตามนะคะเราจะมาพูดกันต่อในเรื่องของเทคนิคการกระตุ้นทีมงานแล้ว
อืม
จะพูดยังไงให้เขาเนี่ยมีไฟหรือจะทำยังไงให้เขามีไฟมีพลังอยู่สม่ำเสมอกับ EP ที่ 10 แรงกระตุ้นและทัศนคตินั่นเอง ที่เราจะมาปลูกฝังให้ทีมงานของเราได้อย่างไรนั้นนะคะโปรดติดตามตอนต่อไปเลยห้ามพลาดเลยทีเดียวนะคะสำหรับวันนี้พวกเรา4คนนะคะก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้านะคะคิดเป็นเห็นทางคิดต่างยิ่งสร้างโอกาสลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นออนไลน์เนี่ยก็อย่างว่าแหละเราอาจจะต้องสร้างกลุ่มไลน์ขึ้นมาแล้วก็สร้างบรรยากาศในกลุ่มไลน์ขึ้นเป็นกลุ่มย่อยๆอ่ะ นะครับมันก็จะได้บรรยากาศหนึ่งเพราะว่าถ้าเกิดว่าออฟไลน์เนี่ยทุกวันนี้แต่มันก็เริ่มคลายล็อกได้บ้างแล้วแหละแต่ก็เราก็สามารถใช้ออนไลน์ร่วมด้วยได้ไม่ว่าจะเข้ามาจากทางไหนก็ตามเนี่ยใช้ สร้างกลุ่มไลน์ขึ้นมา แล้วเดี๋ยวเราจะได้มาช่วยกันแนะนำช่วยกันพูดคุยนะ เน้นบรรยากาศนะ จะได้ไม่สุขเหงา เออ คือมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะเวลาอย่างที่ผมไปสำนักงานอย่างวันนี้ก็เข้าไปคนเดียวช่วงบ่าย เออมันก็เงียบๆดีเหมือนกันนะ
เงียบๆใช่ไหม
เออมันก็จะเงียบๆหน่อยนะแต่ถ้าเกิดบางจังหวะที่แบบไปมีพี่ไก่มามีโอ้โหมันก็จะโหวกเวกสนุกสนานหน่อย ก็เป็นอย่างนั้นไปเนี่ยคือความสำคัญของบรรยากาศเลย นะครับยิ่งเรามารวมตัวกันมากเท่าไหร่แล้วก็ยิ่งมายิ่งเป็นกลุ่มคนที่คุยเรื่องเดียวกันอ่ะโอ้มันจะสนุกนะ